มาค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ พอเราทำ ควักธรรมดานะคะ X จนมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ แต่ใจจริงอ่ะแอดมินอยากทำอีกสักแถวหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูใน pattern ก่อน เดี๋ยว ขอดูก่อนนะคะแป๊บนึง โอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราขึ้นต้นนะคะเดี๋ยวเราขึ้นต้นทำ F นะคะให้ครบทุกหลักเลยนะคะ นี่ค่ะ จนรอบอกเลยนะคะจน หมดจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ โอเคเราทำ X ได้1แถวแล้วเนาะต่อไปเราขึ้นโซ่3นะคะ1 2 3พอได้3แบบนี้แล้วนะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำ F นะคะให้ได้ทุกหลักเลยนะคะ นี่ค่ะ F นะคะทุกหลักที่เราทำ X ไว้นะคะ ทำให้ครบเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยจ้า อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทำมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู แถวต่อไปนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็นับโซ่ขึ้นไป3นะคะที่เราถัก เอาไว้นะคะที่เป็นหลักแรกเนาะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่1นะคะ สำหรับแถวนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำ X ทุกหลักเลยนะคะให้มาถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ทำ X นะคะอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกหลักเลยนะคะ ทำ X นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆทำ X ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นจนกว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินขอถักแล้วก็ มาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวต่อไปนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะเราทำควักธรรมดาหรือไม่ก็ X นะคะมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่1 2 3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ทำ F นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ ได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆทำโซ่ขั้นกลาง1อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม อีก1ครั้งดึงขึ้นมา แล้วก็ควักผ่าน2เส้นแบบนี้นะคะแล้วต่อไปก็พันหัวเข็มอีก1ครั้ง แล้วก็ดึงขึ้นมา อย่างนี้นะคะแล้วก็พักไว้อย่างนี้ก็ทำแบบนี้นะคะแล้วต่อไปโซ่ขั้นระหว่างโซ่1จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเพื่อนๆนับข้ามไป3หลัก1 2 3แล้วเพื่อนๆก็ทำ เหมือนเดิมค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งดึงรวบมาไว้อย่างนี้อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็พันหัวเข็มอีก1ครั้ง แล้วก็ดึงขึ้นมา ทำแบบนี้ แล้วก็รวบอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปทำโซ่1แล้วก็พันหัวเข็มอีก1ครั้ง ไปในช่องเดิมนะคะแล้วก็รวบแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พันแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็ทำโซ่ขั้นระหว่าง1แล้วต่อไปเพื่อนๆก็นับ1 2 3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้นะคะพักไว้ก่อนพันหัวเข็ม แล้วก็ดึงขึ้นมา อย่างนี้นะคะแล้วก็ รวบผ่านแล้วก็โซ่ขั้นกลาง1อย่างนี้ค่ะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งพันหัวเข็ม1ครั้งดึงขึ้นมา ควักผ่าน2พันหัวเข็ม1ครั้ง ดึงขึ้นมาพัก อย่างนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็รวบทั้งหมดเลยก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ทำโซ่1ขั้นระหว่าง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าจะมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแถวต่อไปเราจะทำยังไงนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะ พอเพื่อนๆนะคะถักมาถึง จุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วเพื่อนๆก็ เห็นไหมคะมันจะมี1 2 3แล้วมาหลักนี้ หลักนี้ค่ะ ทำ C ต่อไปก็ทำ C ตรงกลางนะคะแล้วเพื่อนๆทำโซ่3เป็นหลักแรก ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่ขั้นกลาง2ทุกครั้งจะเป็นโซ่ขั้นกลาง2นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ F เข้าไปในช่องเดิมนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็1 2 3ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่2แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ตรงกลาง ทำ F ตรงกลางนะคะ1หลักแล้วก็ทำโซ่2อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ F อีก1หลักในช่องเดียวกัน ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อไปก็โซ่ขั้นกลาง2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ1 2โซ่เอ้ย ผิด อย่างนี้นะคะพอได้1อย่างนี้นะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่2ขั้นกลาง อย่างนี้ค่ะ ทุกครั้งโซ่2เลยนะคะ1 2ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ1แล้วก็โซ่ขั้นกลาง2อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตทำมาถึงจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ ค่ะแอดมินลืมบอกนะคะ เราจะทำแถวแบบนี้นะคะแถวนี้นะคะแบบนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด10แถวอีกนะคะหมายถึงเราจะทำเพิ่ม10แถวเรานับอันนี้เป็นแถวที่1ก่อนนะคะแล้วเราก็ทำไปอีกเป็น อีก9แถวเป็น10รวมกับอันนี้เป็น10นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำให้ครบ10แถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้น ขั้นตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะจนกว่าจะครบ10แถวนะคะแอดมินจะนับตรงนี้เลยนะคะ นับแถวนี้เป็นแถวที่1นะคะแล้วก็อีก9แถว เดี๋ยวเรามาดู นะคะว่าเราจะทำอะไรต่อไปอีกนะคะ ติดตามมาเรื่อยๆเลยนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเพื่อนๆนะคะทำ มาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ความยาวนะคะเพื่อนๆเอาเท่าที่เพื่อนๆอยากได้เลยนะคะปกติแอดมินจะบอกว่าให้ทำเพิ่มอีก10ใช่ไหมคะแต่ว่าแอดมินไปลองใส่ดูแล้วมันสั้นไป แอดมินก็เลยเพิ่มไปอีก2แถวนะคะเป็น12แถว เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มแถวต่อไปนะคะพอมาถึงแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราทำ C เสร็จปุ๊บ เราก็ทำ C อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่1อย่างนี้นะคะเป็นหลักแรกแล้วเพื่อนๆก็ทำ ควักธรรมดาก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่3อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ โซ่3แล้วก็1 2 3เหมือนเดิมค่ะ ทำ x ในช่องนี้ทำได้อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็1 2 3แล้วก็ทำ x ทำให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ1 2 3ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ1 2 3อย่างนี้นะคะทุกช่องเลยนะคะโซ่3ก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อไปก็1 1 2 3อันนี้ก็เพื่อนๆก็เอา ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะถักไปเรื่อยๆเท่าที่ความยาวเพื่อนๆอยากได้เลยนะคะ แต่ว่าในแพทเทิร์นนี่เขาจะประมาณเดี๋ยวนะคะ ในแพทเทิร์นนะคะเขาจะเอาแค่6แถวนะคะแต่ว่า เพื่อนๆเอาความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆอยากได้ความยาวเพิ่มขึ้นเพื่อนๆก็ถักเพิ่มเลยนะคะ ในแพทเทิร์นเอา6แถวนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำ สักประมาณ8แถวหรือ10แถวนะคะ เพราะว่าแอดมินเป็นคนตัวแบบว่าตัวสูง แล้วก็อยากได้ความยาวจนเลยหัวเข่าลงไปนะคะ ลงไปถึงหน้าแข้งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินมาต่อนะคะ อย่างนี้ค่ะโซ่3ไปเรื่อยๆเลยนะคะให้ได้ทุกช่องอย่างนี้นะคะ1 2 3อย่างนี้ค่ะ1 2 3 x 1 2 3 x อย่างนี้ค่ะประมาณ6แถวนะคะในแพทเทิร์น6แถวนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ พอเพื่อนๆถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำโซ่1นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ทำ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดึงยาวนะคะแล้วก็ทำแบบนี้เลย ทำ F นะคะแต่ F สั้นนะคะ ต่อไปก็1 2 3โซ่3นะคะ แล้วก็ทำทุกช่องเหมือนเดิมค่ะ1 2 3ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ1 2 3 1 2 3 x 1 2 3 X 1 2 3 X 1 2 3 X 1 2 3 แล้วก็ X อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำความยาวเพิ่มไปอีกประมาณ รวมกับอันที่เราเริ่มไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เป็น 6 นะคะ แต่ว่าแอดมินจะทำให้ครบ 8 เดี๋ยว แอดมินทำครบ 8 แถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ พอเรามาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่1เอาไม่ค่ะทำโซ่3นะคะ 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ4อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่3เป็นหลักแรก พอหลักแรกเสร็จนะคะ เราก็ทำโซ่2ขั้น ระหว่างนะคะ แล้วก็ทำ F ในช่องเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่2แล้วตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นช่องว่าง 1 2 อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ F ข้ามไป1หลัก เพื่อนๆมาทำ F ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่2โซ่ขั้นกลางนะคะ2แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม อย่างนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะข้ามไป1หลัก แล้วต่อไปโซ่2เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้ามไป1หลัก เพื่อนๆมาทำหลักนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ F เหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ข้าม1หลักนะคะ ข้าม1หลัก แล้วก็ โซ่2ข้าม1หลักมาหลักนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่2ข้าม โซ่2แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม อย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำทั้งหมด6แถวนะคะ แบบนี้นะคะทำเหมือนกัน6แถวนะคะ ทำไปเรื่อยๆ 1 2อย่างนี้ค่ะ1 2ข้าม1หลัก1 2แล้วก็ F ในหลักเดิมก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ โซ่2ข้าม1หลัก มาหลักเดิม1 2แล้วก็ทำ F ในช่องเดิมโซ่2แล้วก็ข้าม1หลักแล้วก็ทำ F ในช่องต่อไปในหลักต่อไป อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม โซ่2แล้วก็ข้าม1หลักแล้วก็มาช่องนี้1 2ก็อย่างนี้ค่ะ ข้าม1หลักก็มาช่องเดิม1 2 1 2ข้าม1หลัก1 2 1 2ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้าม1หลักก็1 2ทำทั้งหมด6แถวนะคะ หรือเอาที่เพื่อนชอบเลยนะคะว่าเพื่อนๆอยากได้ความยาวเพิ่มขนาดไหนเพื่อนๆเพิ่มเติมเลยนะคะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอถักให้ครบ6แถวเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวต่อไปนะคะ ข้าม1หลักไปเรื่อยๆเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าม1หลักแล้วก็มาช่องนี้1 2ไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปถักจนครบ6แถวก่อนนะคะ มาต่อกันนะคะ นี่ค่ะพอแอดมินถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำโซ่2เหมือนเดิมนะคะแล้วก็นับขึ้นไป3หลัก ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปเพื่อนๆก็ ข้ามไปอย่างนี้ทำแบบนี้นะคะทำ 4ไปในช่องนี้แล้วเพื่อนๆก็ทำโซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่2เป็น โซ่ขั้นกลางระหว่างF ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะแล้วต่อไปก็ทำโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งทำ F นะคะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็ทำ โซ่2ขั้นกลางระหว่าง ช่องอย่างนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็โซ่ขั้นกลาง2ขั้นระหว่าง2ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ1 2อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ1 2อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบ6แถวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน แถวต่อไปนะคะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราก็นับโซ่ขึ้นไป3นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ทำ C แล้วต่อไปก็ทำ C อีกครั้งหนึ่งในช่องว่างนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่3 1 2 3อย่างนี้นะคะ เราจะเริ่ม ลายต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้ความยาวของลายนี้แล้วนะคะปกตินะคะในแพทเทิร์นเขาจะเอาแค่6แถวนะคะแต่ว่าแอดมินเอา7แถวนะคะแอดมินเพิ่มไปอีก1แถวนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราทำโซ่3เสร็จแล้วนะคะเอาเพื่อนๆพันหัวเข็ม อย่างนี้นะคะทำ F นะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็รวบหมดเลยอย่างนี้นะคะแล้วโซ่ขั้นกลาง ระหว่าง ตรงนี้นะคะใช้2นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาวางไว้อย่างนี้นะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะยังไม่รวบนะคะแล้วเพื่อนๆพันหัวเข็มอีก1ครั้ง แล้วก็ช่องเดิมนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็ดึงรวบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่2อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะทำ F แล้วก็ดึงไว้ก่อนนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็มอีก1ครั้งเป็น2ครั้งนะคะแล้วเราค่อยรวบครั้งเดียว ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆทำโซ่2อย่างนี้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะพักไว้ก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็พันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ขั้นระหว่างช่องนี้นะคะใช้2เหมือนเดิมนะคะทุกครั้ง2ค่ะ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆทำไปเลยนะคะแบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ สำหรับในแพทเทิร์นนะคะเขาจะทำทั้งหมดแบบนี้นะคะ4แถว เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปจนครบ4แถวเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตถักไปก่อนนะคะ อย่างนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โซ่2แล้วก็ทำ F แล้วก็ดึงไว้ก่อนแต่รวบครั้งเดียวอย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม อย่างนี้แล้วก็รวบ ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่2อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ1 2ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบ4แถวนะคะ ทั้งหมด4แถวในแพทเทิร์นนะคะเขาจะบอก4แถวนะ หรือเพื่อนๆจะทำเพิ่มไป5 6 7แถวก็ได้นะคะตามใจเลยนะคะแล้วแต่ความยาวเพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วก็โซ่2ไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตถักจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอแอดมินถักจนมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะก็โซ่2เสร็จแล้วนะคะ แล้วแอดมินก็ทำตรงนี้จิ้มมาตรงนี้นะคะแล้วก็ทำ C อย่างนี้นะคะ แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่งช่องต่อไปเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่3เหมือนเดิมเป็นหลักแรก แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งทำ F อย่างนี้นะคะแล้วก็รวบหมด แล้วก็โซ่ขั้นกลาง2แบบนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มรวบไว้ก่อนนะคะยังไม่รวบหมดนะคะ ค้างไว้ก่อนอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็รวบหมดก็เหมือนเดิมค่ะแล้วก็โซ่ขั้นระหว่าง2ก็จะทำแบบนี้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็รวบครั้งเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่ขั้นกลาง2แบบนี้ แล้วก็พักไว้ก่อนอย่างนี้แล้วก็โซ่ขั้นอย่างนี้ แล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยนะคะทำไปเรื่อยๆเลย ทำทั้งหมด4แถวนะคะ1 2เดี๋ยวแอดมินทำครบ4แถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลายต่อไปเนาะแถวต่อไปว่าเราจะทำยังไงนะ เดี๋ยวอย่างนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ1 2เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวต่อไปนะคะ